สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต่อค่ะวันนี้มีกิจกรรมอะไรคะ
เอาละ อ่าวันนี้ครูตองกับครูวิก็มีกิจกรรม ศิลปะ ศิลปะอะไรคะครูวิวันนี้
วันนี้เราจะมีศิลปะในการติดปะค่ะที่คุณครูให้ไปนะคะ
นี่นะคะ ใบงานเด็กๆจำใบงานใบนี้ได้ไหมคะ ห้องคุณครูเงาะ
เอาละค่ะ
ห้องคุณครูเงาะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนของครูวิ
ของครูพี่จะเป็นแบบนี้นะคะ เอาละ
เด็กๆไปมาหรือยังคะ
เด็กๆไปหยิบมานะคะ เดี๋ยวคุณครูรออยู่นะคะ เอาละหยิบมาแล้วใช่ไหม
ได้ยังคะได้ยัง ได้แล้วเนาะอ้าว ดังนั้นเราก็มาลงมือเลย
อืม อ้าวของครูตอง
อุปกรณ์ อุปกรณ์ของเรานะคะ จะมีกระดาษสีแดงที่คุณครูให้ไป มีกระดาษสีแดง แล้วก็มี มีกาว
อ้าว
เราเริ่มทำกันเลยนะคะครูวิ
ค่ะถ้าของคุณตองเป็นเส้นทำยังไงเอ่ยเป็นยังไงคะ
อ่า ถ้าของครูตองเป็นเส้นนะคะ เราต้องฉีกก่อน ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนี่
อ่าเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เนี่ยทีละชิ้นนะคะ
ฉีกวางก่อนนะคะ นี่
ฉีกแล้วเอาละ
นี่นะคะฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ
เมื่อได้แล้ว ให้คุณวิทำก่อนนะคะคุณตองอ่ะ
ได้เลยค่ะ
เอาล่ะเด็กๆใช้ ไม้นะคะปาดกาวทาลงไปก่อนทาข้างนอกก่อนนะคะทาให้ทั่ว และเด็กๆก็ใช้กระดาษสีแดงนะคะที่เด็กๆฉีกนั้นนะปะลงไปถ้ามันชิ้นใหญ่เด็กๆก็ฉีกนะคะ
นี่นะคะ อ่าคุณตองว่า
แปะไปให้ทั่วเลยนะคะ
อ่า เราก็จะปาดกาว นี่นะคะ เราจะริมริมก่อนเนาะ เอาขอบก่อน
โอ้คุณคุณตองเอาขอบก่อน
นี่นะคะ เราจะ
นะ
ขอบก่อน ทาบางๆเราจะติดตรงริมก่อนนะคะติดตรงริม
เด็กๆทาได้ไหมคะทาได้ไหม อ่าทานะคะ นี่ทาให้ทั่วก่อน
หยิบทีละหนึ่งชิ้น
อ่าแปะโอ้เด็กๆได้เยอะหรือยังคะ
นี่นะคะ เนี่ยเราจะเรียงกันแบบนี้นะคะ เด็กๆ ทำได้ไหมคะ อ่า ทำได
ทำได้ไหม้ นี
เยี่ยมย่อดมากเลยทำได้ เก่งมากค่ะ เนี่ย
เออทำเป็นตัวอย่างนะครูตอง
นี่นี่นะคะ
นี
เนี่ยเราก็ทำไปเรื่อยๆ
่
แล้วก็จะติดขอบไปเรื่อยๆตรงเส้นก็เหมือนกันนะคะ
ทานละค่ะ
ตรงเส้นเด็กๆก็ทากาว ตรงเส้นสีดำ
ได้แล้วค่ะ
ทากาวแล้วเราก็ หยิบสีแดง กระดาษสีแดงที่เราฉีกไว้มา เลย
เอาละ
อย่างนี้
คุณครูเชื่อว่าเด็กๆน่าจะทำได้เนาะครูตองเนาะใช่ไหมคะ
อื ม ทำได้แน่นอนค่ะ ครูตองเชื่อว่าเด็กๆทำได้
อ่าให้เด็กๆทำมาให้เสร็จเลยนะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะรอดูผลงานเด็กๆอยู่นะคะ